สวัสดีครับ EP นี้เจอกันอีกแล้วครับ
ครับวันนี้เราจะทำอะไรครับพี่นาวา
กินอาหารใน ใต้ถุง
ครับ สวัสดีครับ EP นี้นะครับพี่นาวามีนัด กับที่บ้านกินอาหารนอกบ้านกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ
มี3 คนนะครับ
มี3คนมีแม่เฒ่าด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็มี
โอเค
แม่กองด้วยแล้วก็มีพ่อด้วยแล้วก็มีพ่อเดียด้วย
ใช่วันนี้มีนัดกันนะครับ วันนี้มีนัดกินอาหารนอกบ้านกันมีนัดกินกระทะร้อนกันนะครับเดี๋ยวไปดู
กระทะบุฟเฟ่
เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
วันนี้ผมเตรียมหมูกระทะมาเลยครับ
มีอะไรบ้างครับดูที่ครับมีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับ
มีหมูกระทะมีเครื่องปรุง
น้ำมันเดือด
มีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับ ไหนมีอะไรบ้างไหนเอาที่เอาข้างนอกเลยครับ
มีหมู มีกุ้ง
มีหมู
มีหมู
มีกุ้ง
โอเค
ไปดูน้ำนั้นกันครับ
เอาไปดูน้ำครับ
เล่นน้ำไม่ได้แต่ว่าขี่เรือได้ครับ
โอเคครับ
เย้นะโอ้มีปลาผมกลัวมาก
กลัวมากเลยครับ
มันมีปลาตัวสีดำๆผมเคยเล่นแล้วนะ น้ำนี้
เล่นได้ไหมครับ
เล่นได้แต่ผมไม่เล่นแล้วครับ
ทำไมถึงไม่เล่นครับ
บอกว่า
ระวังครับระวังครับ
นิ้ว เดี๋ยวมีการพบไหมนะ
เอาแนะนำให้คนดูรู้จักแม่เฒ่าหน่อยเร็วไหนแม่เฒ่า เอากินโชว์คนดูหน่อยลูก อร่อยไหมครับ
อยากเขากินทั้งคำเลยครับ
โอ้กินทั้งคำเลยครับ หมดหรือยังนี่ครับ
หมดแล้วครับ
พี่มากินคนเดียวเลยเหรอครับ
ครับอันนั้นครับ
โอเค
แล้วก็ เล่นน้ำ อันนั้นไม่ใช่ครับเพราะว่ามีไข่กลางโค
ครับ อืม
ฝนตกนะครับ
ฝนตกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ให้ผู้ชมดูบริเวณบ้านก่อนอ้าวนี่ถนน
มีคนออกกำลังกาย
มีคนออกกำลังกายนี่แถวบ้านเรา
มองดอกใบไม้ด้วยครับ
ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ บรรยากาศดีมากฝนก็ตกนะครับตอนนี้ฝนกำลังตก นะครับ
แต่ว่ามันมืดเกินนะครับ
น้องครับ
นี่ครับบ้าน แต่ว่าเขาอยากมาบ้านพี่วาไหมครับ
นั่นสิครับเอาไปไหนต่อครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับพี่วาวา
นี่ไงครับ
ขอดูธรรมชาติหน่อยครับ
แล้วก็
ธรรมชาติหลังบ้านครับ
ฮะ มีน้อยอีกนั้น เฮ้ยต้องลงไปการไม่รู้เรื่องไป เฮ้ยอยากกินองุ่นอ่ะ ถ้าเรามีองุ่นอยู่แล้ว
ครับ
นี่ไว้ตรงนี้ครับ ผมอยากลงไปตรงนี้มากๆครับ
ลงได้ไหมครับข้างล่าง
ลงได้
ข้างล่างมีผลไม้อะไรบ้างครับพี่วา
ไม่มีเนี่ยครับ
มีดีครับมีทุเรียนมีเงาะ มีมะพร้าว มีมังคุด ใช่ไหม
พี่ว่าจะพาไปดูสับปะรดของพี่วา
สวรสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไป
แต่ว่ายังไม่สุกเลยครับ สุกตั้งนานเลยครับ นี่แต่ว่ามันเปรี้ยวมากหวานมาก
โอ้เปรี้ยว โอเค
บ๊ายบายครับ
โอเค
อย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมกด subscribe ให้พี่วายด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ฝนตก แล้วนะครับบ๊ายบายครับ